PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากนะฮะ เป็นหลักสูตรเฉพาะทางสำหรับวิศวกรเลย ชื่อว่าการวิเคราะห์และการตีความข้อมูลในการทดลองทางคลินิกสำหรับวิศวกร คือเขาออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมเภสัชกรรม จากโรงงานไบโอเทคระดับโลกเลยนะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ วิศวกรจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมยาที่ต้องเป๊ะๆตาม GMP เนี่ยครับ
ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าในสภาพแวดล้อมโรงงานยาเนี่ย ทุกอย่างมันถูกควบคุมด้วย GMP หรือ Good Manufacturing Practice แล้วก็ GDP ด้วย Good Documentation Practice คือไม่ใช่แค่ผลิตดี แต่เอกสารหลักฐานต้องครบ ต้องตรวจสอบย้อนกลับได้หมด การจัดการข้อมูลแล้วก็การตีความข้อมูลจากการทดลองทางคลินิกเนี่ยเลยเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูล หรือที่เรียกว่า data integrity ที่หลักสูตรนี้เน้นมาก ๆ ตั้งแต่ต้นทางเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ แต่ต้องน่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้จริง งั้นเรามาลองแกะดูหลักสูตรกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เริ่มจากโมดูลแรกเลย เป็นการปูพื้นฐานก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โมดูล1เนี่ยจะเริ่มจากให้เห็นภาพรวมก่อนเลยว่า วงจรการพัฒนายาตั้งแต่คิดค้นวิจัย ไปจนถึงยาออกขายเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วการทดลองทางคลินิกแต่ละเฟส เฟส1 2 3 4เนี่ยมันเข้ามาช่วยตรงไหนบ้าง และที่สำคัญเลยคือ GMP กับ GDP เนี่ยมันมาเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลยังไง แล้วก็พูดถึงประเภทข้อมูลที่ต้องเจอเลยค่ะ ตั้งแต่ข้อมูลประชากร ผลข้างเคียง ผลการรักษา ไปจนถึงข้อมูลที่มันเชื่อมโยงกับการผลิตยาคุณภาพยาในโรงงานเราเองด้วย แล้วก็ชี้ให้เห็นความต่างด้วยนะ ระหว่างข้อมูลยาเคมีกับยาชีวภาพ ซึ่งมันก็มีรายละเอียดต่างกันไป
ครับ พอเห็นภาพรวมรู้จักหน้าตาข้อมูลแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็ต้องมีเครื่องมือ มีวิธีจัดการกับมัน ซึ่งก็น่าจะเป็นโมดูล2ใช่ไหมครับ ที่เน้นเรื่องสถิติพื้นฐาน
ถูกต้องค่ะ โมดูล2นี่เหมือนการติดอาวุธเบื้องต้นให้วิศวกรเลย เริ่มจากสถิติเชิงพรรณนา พวกค่ากลาง ค่าการกระจาย การพลอตข้อมูลให้เห็นภาพง่ายๆ อย่าง histogram หรือ box plot อะไรพวกนี้ค่ะ คือช่วยให้เห็นภาพรวมข้อมูลดิบ ก่อนจะไปวิเคราะห์ลึกๆ แล้วก็ปูพื้นฐานเรื่องความน่าจะเป็น การแจกแจงที่สำคัญสำคัญอย่าง normal distribution ที่เราเจอบ่อยๆ ที่สำคัญอีกอย่างคือสอนการเตรียมข้อมูลเบื้องต้นด้วย เช่นว่าจะจัดการกับข้อมูลที่มันหายไปหรือ missing data ยังไง หรือข้อมูลที่มันดูโดดๆผิดปกติหรือ outliers เนี่ยจะจัดการยังไง ซึ่งอันนี้สำคัญมากใน GMP ค่ะ เพราะข้อมูลทุกจุดมันต้องอธิบายที่มาที่ไปได้
อืม มีเครื่องมือแล้วก็ต้องรู้วิธีใช้ให้ถูกด้วย โมดูล3ก็เลยลงลึกเรื่องการวิเคราะห์ทางสถิติที่ใช้กันจริง ๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ โมดูล 3 จะเจาะไปที่การทดสอบสมมุติฐาน หรือ hypothesis testing คือวิศวกรในโรงงานอาจจะต้องใช้ตอบคำถามสำคัญสำคัญ เช่นแบบว่า เอ๊ะ กระบวนการผลิตที่เราปรับปรุงใหม่เนี่ย มันให้ผลทางคลินิกเหมือนเดิม หรือดีกว่าเดิมจริงหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจเรื่อง p-value ว่ามันบอกอะไร บอกโอกาสที่ผลลัพธ์ที่เราเห็นมันเกิดโดยบังเอิญหรือเปล่า แล้วก็ระดับนัยสำคัญทางสถิติ รวมถึงพวกเครื่องมือเฉพาะทางอย่าง t-test ANOVA ไว้เทียบความต่างระหว่างกลุ่ม หรือ chi-square ถ้าข้อมูลเป็นกลุ่มๆ แล้วก็มีการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ด้วย correlation หรือ regression เพื่อดูว่าเอ๊ะ ปัจจัยอะไรมันส่งผลต่อผลลัพธ์ที่เราสนใจบ้าง
โห ฟังดูเข้มข้นเรื่องสถิติเลย แต่การวิเคราะห์ได้ตัวเลขได้ผลออกมาแล้วเนี่ย มันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่ามีเน้นเรื่องการตีความด้วยในโมดูล4
อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ โมดูล4นี่เน้นย้ำเลยว่า วิเคราะห์เนี่ยครึ่งทาง อีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการตีความผลลัพธ์ทางสถิติให้อยู่ในบริบททางคลินิกจริง ๆ ต้องแยกให้ออกนะว่า ไอ้ที่คำนวณมาว่ามันต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเนี่ย พอดูในทางปฏิบัติ หรือในทางคลินิกจริง ๆ แล้ว มันสำคัญจริงไหม มันมีความหมายกับคนไข้ไหม บางทีต่างกันน้อยมากทางสถิติ แต่แบบว่าไม่ได้มีผลอะไรกับผู้ป่วยเลยก็ได้ แล้วก็สอนวิธีสื่อสารผลลัพธ์ด้วยค่ะว่า จะทำกราฟทำตารางหรือเขียนรายงานยังไง ให้คนอื่นเข้าใจ แล้วนำไปใช้ตัดสินใจได้จริง ๆ เช่น เอาไปปรับปรุงกระบวนการผลิตควบคุมคุณภาพ หรือว่าจัดการความเสี่ยงในโรงงานอะไรแบบนี้ค่ะ มีกรณีศึกษาให้ดูด้วย
อ๋อ คือไม่ได้แค่คำนวณเป็น แต่ต้องเล่าเรื่องจากข้อมูลเป็นด้วย ให้มันเอาไปใช้งานต่อได้จริง ดูครอบคลุมดีนะครับ แล้วเหมือนจะมีมองไปข้างหน้าด้วยในโมดูล 5 ใช่ไหมครับ
หัวข้อที่มัน advance ขึ้น หรือเป็นประเด็นที่กำลังมาแรง อย่างเช่นความท้าทายในการวิเคราะห์ข้อมูลยาชีวภาพโดยเฉพาะ ซึ่งมันมักจะซับซ้อนผันแปรสูงกว่ายาเคมีทั่วไป หรือบทบาทของ Big Data แล้วก็ AI ที่ตอนนี้เริ่มเข้ามามีบทบาทเยอะขึ้นมาก ในอุตสาหกรรมยา ในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องกฎระเบียบการตรวจสอบจากอย.หรือหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ ซึ่ง วิศวกรในสายนี้ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วค่ะ
ครับ สรุปแล้วเนื้อหาทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ก็เหมือนการสร้างสะพานเชื่อมองค์ความรู้ทางวิศวกรรม เข้ากับโลกของข้อมูลการทดลองทางคลินิก การผลิตยา ภายใต้มาตรฐาน GMP ที่เข้มงวดมากๆ เพื่อให้วิศวกรทำงานในสายนี้ได้แบบเข้าใจบริบทมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งท้ายให้เราคิดต่อน่าสนใจนะคะว่า ในยุคที่ยาชีวภาพมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ และ AI ก็กำลังจะเข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ มากขึ้นเนี่ย ทักษะด้านการตีความข้อมูลทางคลินิกให้ออกว่าจริง ๆ แล้วมันหมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติ ซึ่งหลักสูตรนี้พยายามเน้นย้ำมากๆ เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นทักษะที่สำคัญยิ่งกว่า ความสามารถในการกดโปรแกรมวิเคราะห์ตัวเลขเฉยๆสำหรับวิศวกรในอุตสาหกรรมยาในอนาคตหรือเปล่า ก็น่าคิดน่าติดตามกันต่อไปนะคะ